พี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ ประจำวันที่ 8 วันอาทิตย์ที่ 8 นะครับ เป็นนัดแรกของปีใหม่ 2566เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เมืองบรรยากาศนะครับ
ครับช่วงเช้าๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับที่
ครับ บรรยากาศ
8 นะครับเดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 แล้วนะครับเขียนพศใหม่นะครับ ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยนายห้าง ท่านเจ้าของฟาร์มวัวฟาร์มควายพี่ป้านาปู่ย่าตายายทุกทุกท่านนะครับที่เขามาใส่ในส่วน
ครับสำหรับช่องตระกูลกอใครอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ ก็จะมีกระดิ่งนะครับ กระดิ่งไม้ขีกนะครับขีกไม้นะครับ จะมี2แบบนะครับ แบบสายสวยๆแบบนี้นะครับ ชุดนี้รวมส่งนะครับ พร้อมสายพร้อมกระดิ่งไม้นะครับ300 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบสายแบบนี้นะครับนะครับ สายแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น250 บาทพร้อมส่งนะครับ พร้อมชุดจะมี2แบบนะครับ แล้วก็สายนะครับจะมีสาย2แบบนะครับ ให้เลือกแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้250แบบนี้300พร้อมส่ง สนับสนุนก็ 085 745 7439 นะครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงใครอยากสนับสนุนช่องก็ ทักมาได้ครับ โอเคครับผม บรรยากาศนะครับ โดยรวม ของตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็คึกคักครับคึกคักเป็นน่าจะเป็นนัดแรกนะครับ คนกระไรพี่น้อง กล้วยกระไร โอเคครับ พี่น้องมาเบิ่งตัวแรกครับ
ครับในส่วนของปีนี้ก็เริ่ม
ของ คลิปแรกตัวแรกของช่องตระกูลกอ
แรกแหกมากันไปนะครับให้ได้ค่าได้ขายกัน
พุทธศักราช 2566 นะครับนัดแรกของตลาดนัดบ้านเทื่อม
นะครับในส่วนของเริ่มแรกเป็นในส่วนของ
ของปีนี้
นะครับ
แม่ลูกโคมแรก
ส่วนของเรือพลหาที่จอดที่เหมาะสม
ลูกตัวใดนี่
ที่ป้านะปู่ย่าตายายบางท่าน
ลูกไอ้ บ้านๆนี่แหละครับ
ลูกบ้านๆเนาะ
อาจจะยังบ่เคยเข้ามาค้า
แม่นครับ
ตัวผู้เนาะ
มาขายในส่วนของไม้
ครับ
แม่มันสูงหลายปานใด
สะอาดนะครับด้านบน
142ครับ
ครับตรงไปนะครับที่จอดรถกว้างขวาง
142ว่าซั่นพี่น้องโคมนี่โคมแรกนะครับ
ด้านตะวันออกนะครับหากกองบริการลูกค้าด้านค้านะครับเดิน
ลำโตดีเลยพี่น้องบุกใหญ่เลยคนนะ
ไปก็
ลูกใดนี่
สนามควาย
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรก
ที่จอดรถกว้างขวาง
โอ้ ในท้องบ่ทันผสมมันบ่
แม่กับหัว
หาที่จอดที่
ผสมเหรอครับ
ผสมตัวใดไว้
เหมาะสม และจอดซ้อนกัน
ผสมบักเพชรบ้านผือครับ
หรือว่าปากันครับนะครับ
เพชรบ้านผืออ๋อ
ลูกชายลุงเพชรนะครับ
จะเสียเวลาเสียโอกาสในการซื้อในการขายช่วงสายๆ
ลูกชายลุงเพชร ผสมจักเดือนแล้ว
ได้อาทิตย์เดียวครับ
นะครับส่วนของ
โอ้หัวตะผสม
แม่น ก็ลูกมันก็พอได้ 2 เดือนกว่า 3 เดือน
ในส่วนของเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหลายนะครับ
ราคาหลายปานใดก่อน โคนี่โคมนี่
ดูแลสุขภาพทุกท่านเป็นไข้เป็นหนาวเป็นไอ
เปิดได้17 ครับ
170,000 บาท
นะครับ
ครับ
อ๋อต่อรองได้ปะ
ช่วงนี้ปัญหาเรื่องโควิด
ได้ครับได้
ต่อรองได้เด้อคุ้ยเฮาอยู่ไสนี่
เริ่มมีอีกนะครับช่วงนี้ประเทศเฮา
อยู่ไอ้ บ้านพื้นนี่แหละครับ
มันผือเนาะโอ้พี่น้องโตลำโตดีเลยคุ้ยตัวนี้
กำลังจะเปิดประเทศ นะครับมีผลในส่วนของ
170,000 บาทขอเบอร์โทรนะ
เรื่องโรคเรื่องภัยโควิด -19 นะครับ
065
065
ไปใส่มาใส่กระสวมแมสนะ
420
420
ครับหน้ากากอนามัย
2932
เพื่อป้องกันโรคป้องกันภัยนะครับทางตลาด
2932 ห้อยยังฮะ
ซื้อดิวครับซื้อดิว
ขอความร่วมมือนะครับ
ดิวน้องดิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับหน้าตาเพิ่น
ค้ามาขายไม่ว่าตลาดใดก็ตามนะครับ
ลูกตัวผู้งามๆพี่น้อง
สวมแมสเพื่อป้องกันนะครับอย่าประมาทนะครับในส่วนของโรคเรื่องภัย
โอเคครับ มากะลองโทรมาสอบถามติดต่อมีรถรับส่งเพื่อน
2 ปีที่ผ่านมาเขามีของกินของใช้
โอเคครับ มาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องนะครับ
ตอนนี้เขาก็อยู่กันไปนะครับตาม
แม่สาวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อุ้ย
สถานการณ์ตามเศรษฐกิจบ้านเมืองเขานะครับ
แม่สาวบ่
ให้ได้ เงินได้
บ่ครับ
สาวท้องแรก
คำกันนะครับเขามาค้ามาขาย
ท้องสองในท้องครับ
ท้องท้องในท้องดิ
นะครับให้ได้เงินได้คำกันนะครับในส่วนของการค้าการขาย
โอ้ลู กที่สองในท้องนะพี่น้องเด้อนะครับ
มันหมานทุกท่านนะครับท่านที่เขามาซื้อขายได้ซื้อ
ขิงมันดีเลย สูงหลายไปในความสูงเพิ่นน่ะ
ท่านที่เขามาขายก็
142 บวกครับ
142
ให้ได้ขายนะครับ
เพิ่นมีเสื้อมีสายบ่ตัวนี้
ได้ซื้อได้ขายแล้วนะครับได้ซื้อได้
สายดาวเหนือครับตัวนี้
ฮะ
ขายแล้วหนังสือ
ตัวนี้สายดาวเหนือครับ
สาวดาวเหนือเนาะ
สัญญานะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญนะครับจะจ่ายเงินจ่ายคำ
เพิ่นเป็นสายดาวเหนือนะครับพี่น้องแม่สาวนี่
เงินอะไรก็ดีก็ได้ครับตรงนี้รักมีฐานมีเอกสารนะครับไปไหนมาไหนเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องคำนะครับเขาต้องมีรักมีฐานมีเอกสารนะครับ
สาวทองที่สองนะครับ ความสูงก็โอเคเลยหน้าตาก็ดีดีพี่น้อง นะ ลำโตเง่าดีพี่น้อง
ที่จะต้อง พี่ป้านาผู้ใหญ่ตายายที่เขามาซื้อนะครับก่อนจะจ่ายเงินจ่ายคำให้ก็ให้ห้อยให้ห่างเงิน
นะครับ ขาแข็งดีเลย นะครับ
ก็ขอหนังสือสัญญานะครับไปซื้อขายนะครับภาษาตลาดเพื่อไปซื้อขาย
เมืองไทยเพิ่น นะครับ
นะครับให้เจ้าหน้าที่ตลาดได้
ถ่ายดีเลย เบิ่งแผ่นหลัง
ลงบันทึกหลักฐานไว้ให้ท่านนะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับในส่วนของเรื่องเงินเรื่องคำนะครับ
นมซีเต้าสวยๆเพิ่นผสมตัวใดไปในท้องครับ
นี่ครับ
ข้างเงินข้างคำกัน
เรื่องนี้ครับผม
แจ้งให้เจ้าหน้าที่
ลูก
อ๋อ
ตลาดได้ลงบันทึกหลักฐานไว้
แรกกับตัวนี้แหละครับ
นี่ครับเพิ่นผสม
นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหา
เจ้าเด่น
นะครับให้ความสบายใจกันทุกๆฝ่ายนะครับเรื่องเงินเรื่องคำสำคัญนะครับ
ชัยวาน ผสมได้โดนไป มาพี่น้องมันผสมได้พี่น้อง
มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนไหน
นะครับ
ที่มีปัญหาภายในตลาดนะครับทางตลาดก็ประกาศ
ราคาอะไรมาเลยพี่
ห้องไว้ 16,500ครับ
ประชาสัมพันธ์ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบแจ้งเตือนปัญหาอยู่เรื่อยๆ
165,000
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง
รับประกันทุกอย่าง
ความสูงหลายมาได้ก็
มาหลายที่หลายอำเภอนะครับในหลายพื้นที่
142บวก
142นะพี่น้อง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันบ้างนะครับในส่วนของการค้า
165,000 ของพี่เพิ่น
รับซื้อลูกขึ้นให้ครับ
การขายใจเย็นๆนะครับ
รับซื้อลูก
ถ้าเป็นตัวเมีย
อากาศเย็นๆอากาศดีๆทุกเช้านะครับ
ขึ้นให้พร้อมได้พี่น้องหันผู้ใดซื้อไปครับสำหรับตัวนี้
ค่อยซื้อค่อยขายกันไปเรื่อยๆให้ซื้อได้ขายกัน
ขอเบอร์โทรนะพี่
096
ไป
096
023
นับเงินนับคำนะครับ
023
2210
นับเงินนับคำ
2210
ครับ
พี่หยัง
ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับปี
เน่งครับ
พี่เน่ง
ที่ผ่านมามีปัญหาอยู่เรื่อยๆ
คุยเขาอยู่ไสนี่
นับไปครบไปถ้วน
ไม่ใช่ว่านครับ
อยู่ชัยว่าน
เจ้าก้อนนะครับจะค่อยแยกค่อยย้ายจากกันนะครับ
คุยเขาอยู่ชัยว่านนะครับของพี่เน่งผู้ใดมากกะลองโทรมาสอบถามนะครับแม่นี่
นับไปครบไปถ้วนเจ้าก้อนบ่ต้องรีบร้อนนะครับบ่ต้องรีบร้อน
แม่บอกไงพี่น้อง
ทางตลาดเปิดให้ซื้อขายไปเรื่อยคนละตายเลยละครับ
สวยเลยครับนี่ครับ นะ
ตาหาโมงเช้า
โอเคครับผมมากะลองโทรมาสอบถามเอาครับพี่น้อง
ป้านาผู้ใหญ่ตายายทางใต้ทางไกลก็ดีหอดกาแฟเย็น
เบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องมานำกันนี่แหละพี่น้องของ
เชิญได้นะครับกาแฟโบราณนะครับร้านค้าร้านขาย
พี่เพิ่น มาจะใช้บ้านนี่กันพี่น้องตัวนี้
จะเป็นในส่วนอาหารการกินนะครับ
ครับ
137%ผสมไปในท้องนะ
ข้าวจี่ฮ้อนๆนะครับเย็น
กำลังบ่ทันสวมครับอยากกินแล้ว
ฮะ
ไปกับ
บ่ทันทับครับ
โอ้บรันทับเป็นสาวท้องว่าง
ค้าการขาย
ครับ
สาวท้องว่าง
แจกนะครับ
แม่สาวตาแต้มดีดี
เจ้าบ้าน
นี่ครับ
ค่อยซื้อค่อยขายกันไปเรื่อยๆครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ความสูง137เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องหน้าเขาเพิ่น ตาแต้มดีดีปากใหญ่ๆนะครับ
ป้านาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับที่เขามาค้ามาขายในตลาดนะครับ
นี่ครับขาแข็งใหญ่ดีเลย
อาจจะพกพาในส่วนของ
พี่น้อง นะขาใหญ่ดีเลยพี่น้อง
ทรัพย์สินเงินทองนะครับใส่แหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือ
เบิ่งรอบๆข้างเบิ่งหน้าตารอบตัวพี่น้ององแผ่นหลัง
กระเป๋าตังกระเป๋าตังนะครับอย่าลืมนะครับเข้าห้องน้ำ
ราคาหลายปานใดก็พอ
95ครับ
ห้องท่า
95
ครับ
นะครับทรัพย์สินของท่านนะครับต่าง
อ๋อ 95 ต่อรองได้เนาะ
ครับ
มันมากก็ต่อรองได้ก็พี่น้องนะครับ
หรือว่าพกพา
แม่สาวความผสมเด้อตัวนี้
นะครับ
อายุประมาณ2 ปีบ่
2 ปีครับ
2 ปี
นะครับ
2 ปีแล้วพี่น้อง
ในส่วนของ
ขอขอโทษนะครับ
ถือ
096
096
023
023
2210
2210
นะครับดูแลกันไป
เน่งครับ
พี่เน่งก็แล้วพี่น้องนะมานำกันกล้วยสองตัวนี่มักตัวใดก็ลองโทรสอบถามเด้อครับเด้อโอเคครับมาเบิ่งกล้วยดอนงามๆแม่ใหญ่ๆพี่น้องวันนี้
ครับ
ทุกอาทิตย์ ทางตลาดเปิดให้บริการท่าน
ของพี่เพิ่น โอ้หัวลูกมันเขาบอกว่าพี่
ขายมาแลกเปลี่ยนกันไปนะครับสอบถามราคาเบื้องแย่ง
ลูกแม่ครับ ออกได้ซี่มือกับมือนี่แหละครับ
พี่น้องตัวแม่ก็ตัวผู้
กันไป
ตัวแม่ครับ
ป้านาผู้ใหญ่ตายายที่เขามาซื้อใจเย็นๆนะครับสอบถามวัวควายนะครับอยู่นั่นนะครับ
ลูกตัวแม่ได้พี่น้องออกได้สี่มือว่าซั่นแม่ คนนะ ลูกที่เท่าไรนี่ครับ
ลูกที่
ตัวออก
มีตำหนิมองใด
สี่ครับ
ลูกที่สี่เนาะ
ครับ
มีตำหนิมองใดให้พ่อแม่พี่น้องทักท้วงกับท่านเจ้าของวัว
ของพี่จองได้พี่น้อง นะครับ งามๆอีกตัวนึงอ่างใหญ่ๆเลิกๆเลยนะครับ
ท่านเจ้าของควายเจ้าวันนะครับก่อนจะตกลงซื้อ
แม่นี่สูงไรไปเลยพี่จอง
ตกลงขายกันนะครับจะได้มาเป็นปัญหาภาย
สูง 136
136 เนาะ
หลังนะครับ
กล้วยดอนโคแม่ลูกพี่น้องผู้ใด
แล้วนะครับปัญหาตรงนั้นปัญหา
กำลังมองหากล้วยดอนอ่างใหญ่ๆอ่างลึกๆของพี่จอง
การค้าการขาย
มาพามาเบิ่งมานี่
นะครับบ่ต้องรีบร้อนนะครับบ่ต้องรีบร้อนนะครับ
ลูกสาวพญาแสนหลานสาวแก้วฟ้า
หลานสาวเจ้าฟ้าเนาะเป็นสายของเจ้าฟ้าเด้อ
ส่วนของเรื่องนะครับ ช่วงนี้อากาศ
ลูกพญาแถนท่านนี่ครับ
เย็นลงหลายนะครับ
นี่ครับ
ก็จะมีปัญหา
เปิดไลฟ์วันไหนพี่
เปิดไว้69,000ครับ
อ้าวพี่น้อง
นะครับก็คือในส่วนของเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับสุขภาพของ
บ่เพียงเลยพี่น้อง 69,000 บาทต่อรองได้อีก
ทุกท่านแล้วนะค
ครับผม
<laughs> ต่อรองได้อีกเด้อของพี่จองนะครับ
รับ แล้วก็จะเป็นปัญหาในส่วนของ
อ๋อ โอ้นี่ครับ
เรื่องโรคปากและเท้าเปื่อยนะครับ
แม่นี่ ขอเบอร์โทษนะ
น้องปีใหม่
น้องปีใหม่
เกิดใส่ปีใหม่พอดี
เกิดใส่ปีใหม่พอดีขอเบอร์นะครับ
เป็นปัญหาทุกปีนะครับ พ่อแม่พี่น้องในห้อยในห้าง
080
080
962
962
นะครับเป็นรอบ
8629
นะครับ
8629พี่จองคุณพี่จองห้อยจองกันนะครับ
เปื่อยนะครับ
อันเดียวกันเบิดเลยพี่น้องเพื่อนเขาจะใส่พี่
อยู่บ้านผือครับ
บ้านผือเด้อ
ประสานกัน
โคมนี่ก็เลยพี่น้องมักกล้วยดอน
ใน ส่วนงานหน่วยงานราชการ
ลูกตัวแม่ออกได้สี่มือนะครับก็เอาไปพัฒนาต่อบ่ได้มักแบบนี้ก็โอเคครับผม
นะครับในทาง
บักสุดยอดบ่เลยอีสุดยอดบ่เลย
บอแมนบอแมนน้อง
ค้ามาขาย
มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งของหอยแม็กครับพี่น้อง
นะครับในส่วนของเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับ
แม่ใหญ่ๆนะครับลูกงามๆเลยคุณนะ
ทางนี้ก็ต้องช่วยกันนะ
ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรตัวแม่บ่
ครับ ความร่วมมือ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เด้อพี่น้อง
ก่อนจะนำวัวนำควาย
ที่ใบมีหลอด
ลูกสร้างอุดรเอกสารครบนะครับ
เขามาค้ามาขาย เงียนได้ก่อนนะครับจากต้นแข็งเช็คตามเช็คเท้า
นี่แม่เพิ่นท้องพร้อมบ่
ครับผมแม่ท้องได้7 เดือนแล้วครับ
นะครับ
ท้องใน7 เดือนแล้วท้องตัวใดไว้
ในส่วนของ วัวควายที่เป็นโรคนะครับ
เพ ชรแชมป์
ตลาด
เพชรแชมป์มีเอกสารบ่
ครับ
หาย
มีเอกสารพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
จะค่อย
ท้องเพชรแชมป์ไว้
มาขาย
ครับผม
ของพี่แม็ก
นะครับ ในส่วนของตลาดนัดโคกระบือประเทศ
อ่างใหญ่ๆ นี่ครับ
นะครับก็มีจะได้เตรียมไว้
บางอ่างใหญ่ๆอ่างเพิ่น
รองรับไว้พ่อแม่พี่น้องนะครับในส่วนของท่านใด
เห็นพี่น้องพูดนะ อ่างหนาๆเลิกๆเลยพี่น้อง
นำควายเป็นโรคเป็นภัยของมาค้ามาขายทางตลาดก็จะมี
นี่ครับ ลูกตัวผู้เด้อครับ ท้องจักเดือนแล้วก็
ตัวนี้เปิดไว้11นะครับ
11เนาะ
ครับผม
ราคา110,000 บาท
ต่อรองได้
ของพี่แม็ก บ้านผือ
แม่กระท้องนี่ครับ
ขอเบอร์โทรนะพี่
098
098
227
227
0807ครับ
0807พี่แม็กบ้านผือเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มากก็ลองโทรมาสอบถาม หรือมาเบิ่งตัวจริงได้
ครับ
โอเคครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องแม่ใหญ่ๆแม่เดียว แม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
136ครับ
136
ครับ
เพิ่นได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
ได้อันนี่แหละครับสองตัว
<coughs> ลูกสองตัวมาแล้วเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้สถานะท้องคือท้องว่างบ่
ว่างว่างครับว่าง
ท้องว่าง
ครับ
อ๋อสถานะท้องว่างเด้อพี่น้องแยกลูกออกแล้วพี่น้อง
ครับ
นะครับเพิ่นอาจจะตกน้ำเลี้ยงในเด้อพี่น้องแต่โครงสร้างดีๆกว่าตัวนี้ครับพี่น้อง โครงสร้างของใหญ่เลยพุ่นนะ
นมมันก็ยังไข่อยู่
โครงสร้างไหมโครงสร้างดีครับ ผู้ด้วนมานี่บ่ธรรมดานะครับกล้วยแม่นี่แต่ว่าตอนนี้มันก็จะตกน้ำเลี้ยงแน่นะครับจอยแน่นะครับ หางดีอยู่หางก็ดีอยู่ดีเบิดนะครับพี่น้องพิจจอย จังหน่อย หลายปานใดครับพ่อ
55ครับ
55,000เอาพี่น้องราคามันก็พอฟังเด้อพี่น้องเด้อ
55,000
55,000หนึ่งแม่บักใหญ่หนึ่ง
ต่อได้ครับ
มันอ้วนมากหรือเขาไปผสมพอดังๆไปนี่ราคาบ่เป็นจังซี่เด้อพี่น้อง ขอขอโทษนะครับ
0844
0844
119
199
9203
203คุณพ่อหยัง
พ่อตักครับ
พ่อตักเด้อมากกะลองโทรมาสอบถามกล้วยเขาอยู่ไสนี่
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญโอเคครับผม โคมแม่ลูกอีกโคมหนึงพี่น้อง งามๆอีกโคมหนึงบ่ได้กำลังมองหากล้วยไปเลี้ยงแม่ลูกตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่สวยๆเลยโอ้พี่น้อง นี่ครับลูกตัวแม่
82ครับราคา
ลูกได้จักเดือนแล้วพอ สิเข้าปีไป
19 เดือน 10 เดือนนะครับ
โอ้9 เดือน10 เดือนนี่เนาะ
ครับ
ในท้องมันผสมไปนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้ว มีท้องแล้ววันเถาะ
นี่ลองแล้วครับ
มีแล้ววันเถาะ สูงกับประมาณ130อัพอยู่หรอกพี่น้อง นะครับ130อัพอยู่นะครับเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นก่อน น่าจะเป็นลูกตัวที่3นะครับในท้องตัวที่3ในท้องนะครับพี่น้องเขาสวยเลยเขากันซ่อนงามๆเลยพี่น้องนะครับเนี่ยชุดนี้
แม่ลูก เป็นแม่ลูก
ครับ นี่ครับถ่ายเพิ่น
ได้ 82,000
ถ่ายง่ายๆเลย หลายมันได้ก็ค่าเพิ่นพอ
82,000ครับ
82,000 82,000แล้วพอเราห้องไว้นะครับกล้วยเขาจะใส่นี่
กล้วยหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูขอเบอร์โทรแน่บัดนี้
089
089
278
288
278
278
5327
5327ของคุณพ่อยังฮะ
ของพ่อเสวียนครับ
พ่อเสวียนเด้อมากะลองโทรมาสอบถามนะครับลูกหน้าตาลูกเพิ่นก็แม่เพิ่นนี่ครับ82มาสั่นชุดนี้ แม่กระทองเราว่าสั้น หนาไปเอาไปเลี้ยงพี่น้องหนาไปต่อยอดโอเคครับมาเบิ่งแม่ม่านนะครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาแม่ม่านนะครับ คนสูงหลายปานใดพี่
ความสูงผมปฏิบัติมากครับไก่ประมาณเอาเลยครับ
บริวารมาสิ ประมาณ133ได้อยู่ดอกพี่น้องบ่ขาดดอก33
ครับ
34ได้อยู่แม่นี่ต่างดีดีอ่างบักใหญ่เลย หลายปานใดค่าเพิ่นน่ะ
เอิ้นไว้75,000ครับ ครับผม
75,000น่าสนใจเลยพี่น้องท้องตัวใดนี่
กล้องสร้างอุดรครับ
ท้องสร้างอุดรจักเดือนแล้ว
วันที่10เต็ม3 เดือนครับ
วันที่10เต็ม3 เดือน
ครับ
ประกันท้องบ่
ประกันท้องครับ
ประกันท้องเลยเนาะตรวจท้องให้ได้
ครับผม
ผู้ใดมากับตรวจท้องให้ได้ครับตัวนี้ ราคา70,000เท่าไหร่ก็
75,000ครับต่อรองได้ครับ
75,000ต่อรองได้ นี่ครับโอ้สวยๆเลยแม่นี่แม่บักใหญ่เลยพี่น้องลูกที่เท่าไรในท้องเพิ่นน่ะ
ลูกที่2ครับ
ลูกที่สองเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งท้าย เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ
เบิ่งไล่หน่อยหน่อยดูซิต่อ
ครับขาเพิ่น <laughs> นี่ครับหน้าตาดีเลย
แต้มเจ็ดจำแล้วครับ
75,000เนาะโอ้อ่องข้อบักใหญ่เลยพี่น้องคนนะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรหน่อย
099
099
412
412
5419ครับ
5419คุยเฮาอยู่ไสนี่
บ้านพื้นนี่แหละครับ
อยู่บ้านผือเนาะ
ครับผม
บ้านผือ มากะไปเบิ่งตัวจริงได้
ครับผม
อยู่บ้านใดก็
อยู่ บ้านแสนสุขครับ
บ้านแสนสุขเด้อพี่น้องมากะไปเบิ่งเลยครับโอเคครับผม มาเบิ่งคุยโคมแม่ลูกโคมหนึงพี่น้องกะ สายบ้านๆแต่พัฒนาแล้วล่ะความสูงมันได้อยู่พี่น้องสูงหลายปานใดพี่
130บวกครับผม
130กว่าเนาะ
ครับผม
30กว่าอยู่แล้วพี่น้องน่าจะ 133 34 พุ่นละได้อยู่แล้วพี่น้อง
ครับ ครับเพราะว่าผมบ่ได้วัดครับผม
มันได้อยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าผมยืนนี่มันไกลน้องผมไหมน้องผม131 32นะครับมันไกลน้องผมอยู่ ลูกที่เท่าไรนี่ลูกคนไหน
ลูกแรกครับผม
ลูกแรก
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียผม
ตัวเมียเนาะ
ครับผม
นะครับหน้าตาดีเลยหน้าตาหวาน เขาเพิ่น จะเป็นเขาออกเขาเคลื่อนเขาวงสวิงพี่น้องนะครับเขาโค้งนะครับ ตาขาแข็งกับพ่อใดครับพี่น้อง ลำคอลำคิงเง่าดีสูงดี ในลูกเพิ่นเนี่ยอู้ลูกตัวแม่ลูกตัวใดนี่นี่พอบ่
ผมก็ซื้อเขานะครับผม
นี่ครับลูกเพิ่นโอ้
เพิ่นก็ว่าลูกหลอดลูกหยัง
หน้าตาดีเลยขวัญก็ดีเลย คนนะคิงดีลูกก็เลยพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ประมาณ2 เดือนครับผม
2 เดือนเนาะ หลายปานใดค่าเพิ่นพี่
อยากได้77,000ครับ ครับผมต่อรองได้ผม
77,000พี่น้อง พ่อซื้อเด้อล่ะพี่น้องโคแม่ลูก77,000นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ขอเบอร์โทรนะพี่
085
085
853
853
7569
7569คุยเขาอยู่ไสครับพี่
อยู่หนองบัวลำพูโนนสังครับผม
นนสังเนาะโอ้นนสังพี่น้องน่าสนใจเลยคุยครบนี่ครับนี่ครับ
อำเภอโนนสังครับ
มากับลองโทรมาสอบถามนะครับราคา77,000เนาะ
ครับผมต่อรองเลยครับผม
ต่อรองได้คือเขา โอเคครับ
เออ
เอาเบิ่งตัวผู้นะครับผู้ใดหาตัวผู้ไปคุ้มฝูงนะพี่น้องนะครับ สวยๆอีกตัวหนึ่ง ข้อตันๆหนาๆอะไรเงี้ยๆเลยนะครับ จะเอาจักปีแล้วอ่ะ
โอ้ยสิบ่4 ปีแล้วบ่ฮะ
4 ปีเนาะโอ้หนักข้อผู้ใหญ่เลยพี่น้อง ซึ่งเป็นเรียบร้อยแล้วบ่ต้องห่วง
โอ้ยปานหยังบ่ต้องสอนยากเลยซะนี่ เสื่องเก่งกว่าเจ้าของอีก
เพิ่นมีเสือมีสายบ่พอ ลูกตัวใด
มันก็สิบ่บ้านๆนี่บ่เหรอ
มันบ้านบ่
ครับกล้วยบ้านๆนี่ล่ะ
ก็น่าจะพัฒนามาพี่น้องลำตัวลำคิงเพิ่นมันไปแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ ผู้ใดหาไปคุ้มฝูงเนาะ
เออคุ้มฝูงบ้านเฮานี่
ครับ
สบายเนาะ
นะหลายปานใดค่าเพิ่นพอ
45แม่กันได้ไหม
อ้าว45,000พี่น้องตัวใหญ่หนึ่งพี่น้องสูงกว่าอยู่ประมาณ147 48ได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ ตาแต้มบางใหญ่เลยนะครับไปคุ้มฝูงเด้อผู้ใดมาหา40,000กว่าครับ ราคาเบาๆพอขอโทษนะพอ
087
087
225
225
6786
6786พ่อยังฮะ
เพ่งครับ
พอเพลงเด้อพี่น้องเด้อ มาก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่ง คนน่ะข้อจนเป็นลำพี่น้อง อุ้ย
<laughs> พ่อกอดบ่ห่มวะ
คักคักพี่น้อง ตั้ง เอาเบิ่งค่อยงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องนะครับสวยเลยสาวสวยตัวนี้ นี่ครับ สาวสวยนะครับ ลูกสาวเก่าเจริญมาท่านพี่เพิ่นว่าโอ้งามๆเลย ตัวนี้อายุหลายปานใดพี่
ตัวนี้19 เดือนครับ
19 เดือนหน้าตาดีเลยคุณนะพี่น้อง
เอกสารครบครับ
โอ้อ่องข้อผมไง
3 อ่องข้อ
สามอ่องข้อผมพี่น้อง ลำโตเลยเงาเด้อพี่น้องพุ่นนะเงา เงาดีขนาดพี่น้อง หางลำลามเลยพุ่นนะ เลยเขาเป็นว่าเป็นคืบพุ่นพี่น้อง ขวัญก็ดี สีหลอกเล่าพร้อม หัวกระโหนกหมอทองเลยพี่น้องขาแข็งดีเลยพุ่นนะหน้าตาเพิ่นหวาน ตานกเป็ดน้ำเลยพุ่นนะขวัญสองทางอู้ บ่มีหมองตีครับกล้วยตัวนี้ ค่าเพิ่นรายมาได้พี่
11,500ครับ 115,000
115,000
ครับ
ความสูงเพิ่นตอนนี้เป็นเท่าไหร่
135ครับ
135อายุ
19 เดือน
19 เดือนโอ้พี่น้องก็ผู้ใดมองหาสายพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไปไว้เป็นแม่คอกแม่รัก แม่บอกไว้ฟาร์มเจ้าของก็น่าสนใจครับลูกก็เจริญตอนนี้เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบครับ
เอกสารครบ
5,000
115,000 อ้าวพี่น้องมันก็พอฟังเลยพี่น้องมันบ่แพงเลย
ครับต่อรองได้
สูง135คนไหม ขอเบอร์ได้พี่
087ครับ
087
220
220
8742ครับ
8742นะครับคุณนะพี่น้อง โอ้ขิงดีขนาดกล้วยตัวนี้ งามพี่น้องเบิ่งยังไงก็งาม ผู้ใดอยากได้ไป สายประกวดกันน่าจะได้เด้อพี่น้องตัวนี้บ่ธรรมดาเด้เคยเข้าสนามบ่
ตอนนี้ยังไม่เคยครับ
บ่เคยเนาะ
ผู้เพิ่นสิเอาไปแล้วครับสิเอาเข้าสนาม
โอ้โอเคโอเคครับผมมากันลองโทรมาสอบถามเนาะคุยเขาจะใส่นี่
ยินดีครับ อยู่อำเภอหนองหานครับ
น้องหานเด้อพี่น้องเด้อครับมากันลองโทรมาสอบถามพี่เพิ่น เบอร์โทรอีกทีนึงนะ
087ครับ
087
220
220
8742
8742คุณพี่ยังฮะ
ซื้อรักครับ
พี่รัก มาก็ลองโทรต่อรองเบิ้งรถไหนก็
ได้คือเก่าครับได้คือเก่า
โอเคครับผม เอาเบิ้งคู่แม่สาวครับพี่น้องคู่หนึ่ง สวยๆเลย นะครับผู้ใดกำลังมาหาคู่ไปเลี้ยงนะครับ นะครับแต่ละตัวก็สูงน่าจะ120กว่า27 28ได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับนะครับหน้าตาแต่ละตัว ตัวละเท่าไหร่ละพ่อนี่
ตัวละ40กว่า
40เท่าไหร่
41
47ตัวละ47,000พี่น้องนะครับแต่ละตัวหน้าตา เป็นสาวนะครับ ปีกว่าๆจะขอ2 ปีนี่ละประมาณนี้กล้วย2ตัวนี่ นะครับเบิ่งเอาพี่น้องมากับตัวร่องกันเอา สาวหน่อยเด้อเบิ่งถ่ายเดี๋ยวพาไปเบิ่งถ่ายก่อน ด้านหลังนะครับ
หางดีหน้าตาดี
นี่ครับถ่ายเพิ่นเกิดเงี้ยๆทั้งสองตัวเลย ขาแข้งดีถ่ายบนหางเป็นพั่วทั้งสองเลย หางดีดีพวกน่ะสองตัวนี่ ตัวละ47,000ว่าท่านพอแล้วว่า <laughs> พอเบอร์โทรหน่อยพอ เบอร์โทรมา เดี๋ยวเบอร์ผมที่ขึ้นให้พอเดี๋ยวคุยเขาจะใส่นี่
หัวขวาครับ
หัวขวา
หัวขวากุดจับ
กุดจับ คุยอยู่กุดจับด้วยพี่น้องเดี๋ยวเบอร์ผมที่ขึ้นให้เด้อพอเรา
เอาเบอร์ก็ได้
เบอร์ไหน
097
097
114
114
8065
8065คุณพ่อยังฮะ
ไหม
พ่อไหมเด้อคุยอยู่กุดจับกับครูนี่โอเคครับผม ถ้าเบิ่งสาวน้อยๆนะครับ ผู้ใดกำลังมองหาสาวน้อยงบบ่หลายนะครับพี่น้องนี่ครับ สูง120นี่แหละ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆนี่
ราคา30,000กว่า30,000เท่าไหร่ก็
37,000
37,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
37,000เป็นสายกล้วยพัฒนาบ้านๆนี่แหละพี่น้องนะครับหน้าตา นะครับสาวหน่อยผู้ใดมามองหากับไปเลี้ยง นะครับของงดพ่อ คนรอเขานี่แหละเนาะ
ครับ
เบื้องหน้าตาคนรอคนรอ เอา อัตลักษณ์ประจำเขากันนะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมยังก็
โอ้พี่น้องเขามาเยอะแยะได้ตลาดเมื่อนี้คือวันอาทิตย์ได้เมื่อนี้ได้ตลาดแม่คำไอ ว่าเคยลา แต่ว่าคนเยอะ คนมาชมมาดูเยอะ แต่ไม่มีคนซื้อกัน มีแต่คน ที่กัง0 6
062
2
120 1236คุณพ่อเด้อมาผู้ใดมักสาวหน่อยก็ลองโทรมาสอบถามนะครับเด้อ37,000 บาทต่อรองได้คุยเฮาอยู่บ้านผือนี่เนาะ
อยู่ตำบลเขน้ำ
โอเคครับผม
ชื่อบ่เอาชื่อพ่อวะ
เอาคนรอ
อ๋อ บัวเรียนครับ
นี่ ฉายาห้อยสนาม ประจำบ้านผือครับพ่อใหญ่บัวเลียนคุณพ่อบัวเลียนนี่แหละโอเคครับผม
ครับ
มาเบิ่งแมงอ่างยังไงอีกตัวหนึ่งพี่น้องนะครับ โอ้ตัวนี้อ่างแบบยังไงเลยมีทองไหมครับนี่
ครับมันจะได้เดือนเนอะ
ทับได้เดือน
ครับ
ทับตัวได้ไป
ครับเขาว่าสร้างอุดรแต่ว่าได้ใบมาอย่าว่าตัวกัน
โอ้หาทับไปแล้วล่ะพี่น้องตัวใดกับบ่ต้องถามมาไปดอกว่าทับแล้วเนาะ
ครับผม
สูงกับประมาณ100เท่าใด
134 35
134 35ท้องอันในท้องนี่คิดว่าลูกที่เท่าไรครับ
ลูกสองลูกสามลูกสามก็ทองครับ
ลูกสองลูกสามนะลูกสามแล้วพี่น้อง นะครับขาใหญ่ๆเลยบ่พาวใหญ่ๆเลย ค่าเวลาเป็นไงพี่
อยากได้75ไหม
75,000เนาะต่อรองได้
ต่อรองได้เบิดมือครับ
ขอเบอร์โทรได้พี่
0836700500พอสาคร
ของคุณพ่อสาครเด้อพี่น้องเด้อยังถ่ายเพิ่น อ่างใหญ่ๆเลยควายตัวนี้70,000กว่า
เย็นนี้ล่ะ
ผู้ใดมากก็ลองโทรสอบถามพี่เราเบิ้ง คุณพ่อเพิ่นเบิ้งนะครับ ควายเฮาอยู่ไสนี่บัน
โยกุจับครับ
กูจับเด้อพี่น้องเด้อพ่อสาคร โอเคครับผมมาก็ลองโทรสอบถามเบิ่งเอา
ส่วนของ
ครับก็สำหรับวันนี้
จอดรถหรือว่าท่ารถพ่วงก็ดีท่ารถไฟก็ดีนะครับ
นัด วันอาทิตย์ประจำวันที่ 8 มกราคม 2566ก็
ให้บอกมาจากกันทันทีเดียวกันนะครับทักท้วงกันไป
มาส่ง
ส่วนของที่จอดรถที่ท่าตามุยันนาย
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนัดแรกของตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ
นะครับหรือว่าบางท่าน อาจจะยังไม่เคยเข้ามาค้ามาขายด้านบนนะครับขับขึ้นตรงไป
กระทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องว่า
จอด
ราคามันเป็นส่ำใดเนาะ
นะครับทางตลาดมีรองรับไว้ให้พ่อพี่น้อง
ขึ้นอยู่ขึ้นลงส่ำใด แต่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม
จอดกว้างขวางนะครับด้านตะวันออกนะครับกว้างขวางจะจอดซ้อนกัน
ถ้าอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมครับมากระดิ่งมาคลิก
หรือว่าขวางทางกันนะครับเดี๋ยวน่าจะเสียเวลาเสียโอกาส
ชุดหนึ่ง 250 บาทและ
ในการซื้อในการขายช่วงสายๆนะครับ
300บาท สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อขายกันแล้วสิ่งสำคัญกับเงินนำครับ
โอเคครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่
หรือว่าหนังสือสัญญานะครับ จ่ายเงินจ่ายครับก็ต้องมีหลักมีฐานมีเอกสารนะครับ
วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ นัดหน้าเขาจังมาว่ากันใหม่นัดนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าจุดไหนนะครับพ่อแม่พี่น้องไป
JT Smart Buff ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรพิเศษสำหรับควายโดยเฉพาะ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ค่ะ ที่จะช่วยพัฒนาการเจริญเติบโต เสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้ควายของคุณตัวโต มีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น มีระบบสืบพันธุ์ที่ดีค่ะ ผสมติดง่าย ช่วยเพิ่มน้ำนม และลดปัญหาการอักเสบของเต้านมค่ะ อีกทั้งค่ะยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ ได้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเพิ่มเชื้อดีในการช่วยดูดซึมสารอาหาร สามารถกำจัดของเสียในลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการใช้ JT Smart Buff ค่ะ สามารถผสมได้กับอาหารข้นหรืออาหารแห้ง เพียง 4 ช้อนชาต่ออาหาร 1-2 กิโลกรัมต่อวันค่ะ นอกจากผสมกับอาหารแล้วนะคะ หัวเชื้อ JT Smart Buff เพียง 4 ช้อนชาต่อวัน ผสมกับน้ำในปริมาณ 50 ลิตร ยังสามารถผสมให้ควายกินได้ทั้งฝูงทั้งคอกอีกด้วยค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร JT Smart Buff ซึ่งผสมได้ทั้งน้ำและอาหารอย่างต่อเนื่อง จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แข็งแรงโตไวไม่เป็นโรคต้อง JT Smart Buff ค่ะ